ดิฉันละอองดาวโมโต้ อายุ 50 ปีค่ะ ป่วยเป็นโรคกระเพาะ จริงๆแล้วหมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งขั้น 3 เราตัดเนื้องอกไปเรียบร้อยแล้ว ป่วยมา 14 ปี เราพยายามสรรหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองมาตลอดเลย พอดีมีเพื่อนที่เขาแนะนำมารู้จักจากคุณหมอ คุณหมอคือท่านดร.สิงห์ชัยครั้งแรกนะเราก็ไม่เชื่อ พยายามสรรหาจริงๆแล้วเราเคยเจอเขาว่าเซอร์นิตินน่ะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เราก็ไม่เชื่อว่าอยู่เมืองไทยมันจะมีจริงไหม อยู่ที่ไหนเราก็สรรหานะคะ จนมาทานรู้สึกว่ามีความรู้สึกมันดี ดิฉันทานทั้งหมดทุกตัวเลยค่ะ 10 สีนะมีทานให้หมดทุกตัวเลย กินแล้วมันดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ ในท้องเมื่อก่อนจุกเสียดแน่นเฟ้อเรอเปรี้ยว กรดไหลย้อนนอนไม่ได้กินไม่ได้ทุกอย่าง พอฉันไป อยู่ประมาณ 6 เดือน ดิฉันกลับไปตรวจที่ประเทศญี่ปุ่น พอไปตรวจที่ประเทศญี่ปุ่น ไปเจอคุณหมอที่เป็นคนไข้เดิม คุณหมอบอกว่าคุณไปทำอะไรมาคะ รู้สึกว่าข้างในคุณดีมากเลยเลือดก็ดี ไม่มีอะไรเลยในร่างกายของคุณ คุณกินอะไรมาคุณกินต่อเลยนะคะ เราดีขึ้นจากคนที่เป็นมะเร็งขั้น 3 เมื่อก่อนนี้ผมร่วงนะคะ ผมร่วง ผมน้อย ในตาวุ้นในตาเสื่อม ตานี่มองไม่เห็นทุกวันนี้เห็นได้ชัดเจน ไม่ต้องใช้ยาหยอดตา ตาก็ไม่แห้ง ตื่นเช้ามาใช้ชีวิตปกติ แล้วก็มีการออกกำลังกายเพิ่มด้วย แต่ว่าในเชื่อมั่นเพราะว่าเป็นอาหารเสริมของเซลล์ชั้นลึกเรากินเรามั่นใจ มันจะไม่มียาเคมีเลย